อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ ที่ได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับในช่วงนี้เรายังคงอยู่กับวิทยากรรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือคุณวรเมธ มลาศาสตร์นะครับคุณวรเมธครับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วจากที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนถึงมัชฌิมวัยแล้วก็เข้าสู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้คุณมิเนาะเป็นกัลยาณมิตรในการทำหน้าที่ จนกระทั่งเนี่ยมีความสุขจากการปฏิบัติธรรมแล้วพอปฏิบัติธรรมเสร็จปุ๊บอะไรถึงตัดสินใจให้เข้าสู่โครงการอบรมธรรมทายาทนะครับ
ก็จริงๆนี้เขาก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรของเขามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหตุผลที่แบบว่า เขาก็บอกว่าเออแบบ ทุกครั้งที่เจอกันมีก็จะบอกเออเนี่ยแก๊ปว่างหรือเปล่าแบบซัมเมอร์นี้อะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวไปมีโครงการนะที่วัดถ้าเกิดว่างไม่ติดเรียนซัมเมอร์หรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองไปดูอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็แล้วก็เราก็ปรากฏว่าเราเราที่เราเห็นเห็นตะวันเป็นแก้วเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนสีต่อหน้าต่อตาของเราเนี่ยครับเราเราก็รู้สึกว่าเออแบบจริงๆแล้วใจมันสามารถที่จะทำได้ขนาดนั้นถ้าเกิดเราฝึกดีๆอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
ตัดสินใจว่าโอเคซัมเมอร์นี้เดี๋ยวเราจะมา มาเข้าโครงการอบรมธรรมทายาทคือในระหว่างคือโครงการอบรมธรรมทายาทจะอยู่ประมาณช่วงมีนาเมษานะครับประมาณช่วงเนี้ยช่วงเมษามีนาเมษาระหว่างนั้นก็จะมีก็จะชวนมาเรื่อยๆมาต้นเดือนบ้างมาแบบมีกิจกรรมพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็จะชวนเรามาเราก็จะถ้าเกิดเราไม่ติดอะไรเราก็จะเราก็จะมามากับเขา ครับ เหตุผลหลักๆของการอบรมธรรมทายาทเลยก็คือหนึ่งเราอยากจะมารู้จักตัวเองครับ
อืม
อืม
คือ คือจริงๆแล้วมันผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะครับของการที่ที่ใครสักคนหนึ่งจะได้มารู้จักกับตัวเองว่าตัวเองอ่ะ มีอัธยาศัยยังไง ข้อดีคือของเราคืออะไรข้อเสียของเราคืออะไรแล้วพอเรารู้ข้อเสียแล้วเราก็จะได้รู้วิธีการที่จะเราจะ แก้ไขตัวเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแล้วก็สองเราก็อยากจะให้
อืม
ให้ให้ให้บุพการีของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วม ในการในการบวชครั้งนั้นนะครับแม้จะเป็นบวชสามเณรนะครับตอนนั้นอายุประมาณสิบแปด สิบแปดปี ก็คือยังไม่ยังไม่ถึงที่จะบวชพระครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็เข้าโครงการก็ประมาณ สองสาม เดือนผ่านมาก็เข้าโครงการอบรมธรรมทายาท เราก็ตั้งใจว่าเราจะมาคือติดอะไรเราก็คือเราเราไม่ติดเพราะว่าใจเราไม่ติดแล้วอะครับคือใจเรา
ผม
อืม
ไปแล้ว
อืม
เราเราเออแบบ
โอ้สาธุสาธุ
เราก็นับวันว่าโอเคแบบเออเราก็เคลียร์งานเคลียร์อะไรแบบนี้คือเรา เราไม่มีเรียนซัมเมอร์เราไม่มีอะไรแล้วเราก็โอเค
ครับ
เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมเตรียมใจเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับแพ็คกระเป๋าเดินทางเข้าวัด
อืม
จากจุฬามาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับก็บวชกับทุกซัมเมอร์เลยเนาะแล้วจนกระทั่งได้มีโอกาสทำกิจกรรมในชมรมพุทธศาสตร์นำมาสู่การเป็นประธานชมรมพุทธศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยถูกไหมครับ
ครับก็ คือในจากการบวชแล้วเนี่ยครับคือผมรู้สึกประทับใจมากๆคือแบบหนึ่งเรามีเพื่อนที่เป็นวัยเดียวกันเราฝึก ฝึกบทฝึกเราฝึกคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีอะไรเราแชร์กันได้แล้วก็ คือการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยของเราอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าระยะเวลาค่อนข้างที่สำคัญ
อืม
คือโครงการธรรมทายาทเป็นโครงการที่ระยะเวลากำลังพอดีประมาณไม่นานมากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยมากเกินไปสำหรับที่ใครคนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองในในโครงการนั้นได้ผมก็ ก็คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ได้รู้ได้รู้หลักในการดำเนินชีวิตผมคิดว่าคุ้มมากในตรงนั้นแล้วก็ พอเรียนรู้ ว่าโอเค เราเรามีข้อเสียเสียยังไงข้อดียังไงแล้วก็กลับออกไปเราจะใช้ชีวิตยังไงต่อ เราจะทำภารกิจการเรียนตรงนั้นก็คือ เป้าเป้าของเราก็คือการเรียนเราทำการเรียนของเรายังไงให้ดีเราจะทำควบคู่กับการ การทำหน้าที่ของผู้ให้หรือว่า กิจกรรมเพื่อสังคมเราจะทำอะไร
ค่ะ
คือเราเราเรารู้จักพอดีในช่วงที่เราบวชก่อนที่เราบวชเนี่ยเราก็รู้จักพี่ที่ชมรมพุทธอะไรเงี้ยคือ คือตัดสินเอ่อพอพอจบโครงการอบรมธรรมชาติเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งใจว่าโอเคเราต้องไปทำหน้าที่ต่อนะ เราอยากให้คนที่แบบว่าตามมาเนี่ยเราได้รู้ ได้รู้จักว่าโครงการนี้มันมันดียังไงมัน มันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนได้สักคนผมคิดว่าธรรมทายาทคือ turning point ของผมคือจุดเปลี่ยนชีวิตของผมผมก็เลยอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้
อืม
โดยการทำหน้าที่ไปถ้าเกิดมีใครที่เข้ามาในชมรม ที่รู้จักเราเนี่ยเราก็จะชวนจริงๆผมชวนเยอะมากเลยนะชวนเพื่อนชวนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ชวนแบบว่ามาทำ มาทำแบบว่าคือชวนมาบวชด้วยกันนั่นแหละตอนก็คือแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลังจากที่อ่ะอบรมสมณทายาทเสร็จปุ๊บก็ตั้งใจว่าโอเคเราต้องต้องคีปในสิ่งที่เรา เรียนรู้มาจากการอบรมธรรมทายาทเราก็เลยตัดสินใจจะไปช่วยงานชมรมพุทธครับ
อืม
แล้วก็แบบว่าก็ไปชมรมพุทธ ไปรู้จักพี่ๆแล้วก็ไปช่วยงานนะครับ ก็เราชอบเออแบบจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับก็ ไปทำหน้าที่ตรงนั้นไปสวดมนต์คืออาศัยประมาณว่าเป็นที่สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็หลังจากที่เราเรียนนะครับเราหลังจากที่เออตอนเช้ามาเราตื่นมาโอเคเรามาทำวัดที่ทำวัดที่ชมรมแล้วก็ไปเรียนหนังสือหลังจากเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บก็มาพักกายพักใจมาพบปะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ชมรมอะไรเงี้ยผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ เราก็ เราก็จะได้ไม่ถูกสังคมที่เป็นสังคมทางด้านวัตถุมันกลืนกินเราจนเกินไป
อืม
เพราะว่าอีกใจใจหนึ่งก็คือถ้าเกิด ว่าสังคมรอบข้างก็ค่อนข้างที่สำคัญผมก็เลยเออเลือกที่จะไปอยู่ชมรมพุทธหนึ่งเราก็ได้สวดมนต์คือเพื่อตัวเองนะครับ
อืม
พอหลังจากหลังจากที่แบบเออเรารู้สึกดีอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรผมคิดว่าคำคำนี้เป็นคำที่ดูคุ้นหูกับหลายๆคนแต่ผมคิดว่าการทำหน้าที่กัลยาณมิตรไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับคนหลายๆคนในมหาวิทยาลัย
อืม
อะไรเงี้ยครับก็ ตั้งแต่เป็นเฮดตักบาตรอะไรเงี้ยครับเป็นเฮดตักบาตรชวนคนมาตักบาตรจับโทรโข่งคือ
ค่ะ
จับโทรโข่งไปชวนคนมาตักบาตรในจนทุกคนจำได้ว่าเอ้ยอันนี้มาแล้วมันต้องมาชวนตักบาตรแน่นอนอย่างตอนนี้
<chuckles> โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เออ
ผมก็ผมกับน้องเนี่ย <laughs> ผมกับน้องเนี่ยก็จะอ่ะแบบอ่ะปะเราไปไปชวนเขามาตักบาตรดีกว่า ก็ เราถือโทรโข่งไปเลยเพราะว่าตอนเที่ยงเราจะรีบกินข้าวเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะไปสมมติพรุ่งนี้มีตักบาตรอะไรเงี้ยครับก็
เออสาธุ
อ่ะชวนน้องไปปะปะเดี๋ยวเราไปชวนตักบาตรเนี่ยที่โรงอาหารคนเยอะๆเนี่ยแหละครับ
อืม <chuckles>
ช่วงนี้คนกำลังกินแต่เรากินเร็วหน่อยนึงแล้วก็อ่ะแบบไปก็ชวนเอาพรุ่งนี้มีตักบาตรนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมาตักบาตรอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็ ก็ทำจนทำอย่างนี้จนจนชินนะครับตลอดสามปีของการเป็นอยู่ที่จุฬา สามปี แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปโฟนหอไปโฟนคล้ายๆกับไปประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนคือคล้ายๆกับชวนทุกๆคนเลยนะครับที่แบบว่า
อืม
อืม
ครับ
ที่เป็นเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยมาก็คือผมก็รู้สึกประทับใจนะไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ไงเพราะรู้สึกอายมากเลยกลับมา
อืม
มองมองย้อนตัวเองไปที่
<chuckles>
สาธุสาธุสาธุ
หลังที่ ก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะทุกวันพฤหัสบดีอ่ะประมาณนะครับ
อืม
อืมเข้าใจความรู้สึกเลย
อันนี้คือเป็นเฮดตัก
<chuckles> เข้าใจความรู้สึก เพราะว่าคุณรณกรเองก็เป็นประธานชมรมพุทธศาสตร์ที่เกษตรด้วย
ถูกต้องคือนึก
อ่า
เออ <chuckles>
ภาพออกเลยพอคุณวรเมธพูดปุ๊บก็นึกภาพทวนเออเราเข้าใจแล้วว่าประชาชนคนตักบาตรเนี่ยความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ แต่ก็ประทับใจนะครับประทับใจเป็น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 หนึ่งที่นอกเหนือจากการเรียนของเราการเรียนของเราก็ไม่ได้แย่นะครับก็
ครับ อืม
อืม
ก็เรียนได้ ก็โอเคเลยนะครับก็จบ เทอมแรกก็เกือบได้สี่จุดเลยนะแบบหลังจาก
อ๋อ
ครับ
ระยะเสร็จได้ประมาณเกรดเกรดประมาณ สามจุดเก้า กว่า
โอ
ก็
้
โห
คือการเรียนเราก็โอเค
เก่งมากเลยนะ
ก็การเรียนเราก็โอเคแล้วก็ กิจกรรมเราก็ไปได้คือตอนเย็น ตอนเย็นก็คือทุกทุกวันนะครับผมจะไปชมรมทุกวันผมรู้สึกว่ามันสบายใจดีผมก็จะไปแบบว่าเอาชวนชวนเพื่อนไปบ้างเอาชวนน้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆเขาจะให้ดูแลน้องๆแบบพี่ๆเขาจะแบบให้เอาแบบชวนน้องคนนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำหน้าที่ในการดูแลน้องๆมา
ค่ะ อืม อืม
เรื่อยๆครับก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรมาเรื่อยๆผมก็ ปีสามปีสี่ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะให้ดูแลอะไร แบบว่าเพิ่มมากขึ้นจนปีสี่เนี่ยก็ได้เป็นประธานชมรมพุทธครับประธานชมรมพุทธจุฬาก็โอ้ก็คือเป็นผมคิดว่ามันเป็นคล้ายๆกับบริษัทเล็กๆเลยนะการบริหารงานชมรมพุทธจุฬามันต้องแบบว่า
อืม
ใช่ <chuckles>
มันเป็นบริษัทเล็กๆมันคือมันต้องดูแลคนต้องดูแลคนต้องบริหารจัดการเรื่อง
อืม
เราจะมีปัจจัยอะไรยังไงมาเพื่อที่จะมาใช้ในการทำทำทำ ทำโครงการต่างๆให้มันประสบความสำเร็จไปได้ต้องแบบว่ามีวิธีในการที่จะแบบคล้ายๆกับโปรโมทชมรมตัวเองแล้วก็บอกบุญอ่าแบบว่าคล้ายๆกับระดมทุนหาทุนมาเพื่อที่จะแบบมาทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เด็กที่มาร่วมกับโครงการเราเนี่ยแบบว่าได้รับประโยชน์อะไรมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เป็นการบริหารจัดการที่
อืม อืม
ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากเลยนะครับในการที่เป็นประธานชมรมเนี่ยมันมัน balance ทั้งการเรียนมัน balance ทั้งเรื่องของคนเรื่องของการบริหาร อะไรเงี้ยผมคือประทับใจมากๆในการที่ที่อยู่ตรงจุดๆนั้นแล้วก็ได้น้องๆมา
อืม
ได้คือชวนน้องๆได้มาบวชนี่แบบว่า เยอะครับคือทำหน้าที่กัลยาณมิตรคนในมหาลัยผมว่าไม่น้อยกว่าเป็นหมื่นอ่ะแล้ว
สาธุสาธุ
โอ้สาธุ
ก็น้องมาบวชได้มาอบรมมาอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆครับ
โอ้ นะคะ ก็จากยะ ก้าวที่แบบว่าไปเป็นผู้นำในการเป็นประธานชมรมพุทธ แล้วทีนี้พอศึกษาจบแล้วเนี่ย มีโอกาสเห็นบอกว่าที่ไปเป็นนักวิจัยสถาบันนานาชาติธรรมชัย ประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็ออสเตรเลีย ดีรี่เนี่ย ตรงนี้ไปสู่เส้นทางการเป็นนักวิจัยได้ยังไงคะ
ครับก็ จริงๆมีพี่ที่เป็นพี่ศิษย์เก่าของจุฬาเนี่ยนะครับท่านไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ท่านเป็นเป็นหนึ่งในนักวิจัยของสถาบันดีรีแล้วท่านก็ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยโอทาโก้ครับท่านก็อยู่ๆวันหนึ่งท่านก็ประกาศลงมาในในในไลน์ของของศิษย์เก่าว่าเออมีใครสนใจที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศไหม
อืม
อะไรแบบนี้ครับผมก็รู้สึกสนใจเพราะว่าตอนนั้นผมก็จะจบอยู่แล้วครับใกล้จะจบแล้ว ก็หลังจากนั้นก็พอติดต่ออะไรกันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปต่างประเทศนะครับก็ได้ได้ได้ความสนับสนุนจากสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยครับ
อืม
ยีรีประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยสนับสนุนในเรื่องค่าใช้จ่ายในการคือเราต้องไปเรียนภาษาก่อนนะครับผมจบคณะสหเวชแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็พื้นฐานภาษาอังกฤษก็ ระดับกลางๆไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยกลับไปก็คือไปที่ต่างประเทศเนี่ยมันต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษคือภาษาอังกฤษมันต้องแน่น
อืม
ไปเรียนภาษาอังกฤษก่อน ครับไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่ประมาณปีนึง
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ค่อยเข้าไปที่เอ่อมหาวิทยาลัย
อืม
พอเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยมันเป็นทางด้านคือผมเรียนทางด้านสาย สายปรัชญา ศาสนาอะไรแบบมานี้นะครับก็ต้องเป็นอีกอีกพื้นฐานหนึ่งเลยเป็นอีกพื้นฐานหนึ่งในการที่ ในการที่แบบว่าวิชาความรู้นะครับก็คือแบบเบนสายเลยจากจากวิทยาศาสตร์สุขภาพไปเป็น
อืม
ไปเป็นสายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปเรียนปรับพื้นฐานปีนึง
อืม
แล้วก็หลังจากเรียนปรับพื้นฐานปีนึงหรือเขาเรียกว่า Deep Grad Deep Grad ก็คือคล้ายๆกับถ้าเกิดเทียบแล้วก็จะเป็นอนุปริญญา
อื
ครับเรียน Deep Grad ปีนึงเพื่อที่จะเรียนพื้นฐานพวกทางด้าน
ม
ภาษาภาษาโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับภาษาสันสกฤตภาษาบาลีพุทธศาสนาเบื้องต้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็ไปเรียน
อ๋อ
ครับ
ครับคุณคุณครับขออนุญาตถามครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่จะศึกษาหลักฐานทางพระพุทธศาสนาหรือพระคัมภีร์โบราณต่างๆโดยเฉพาะหลักฐานทางวิชาธรรมกาย ถึงต้องไปศึกษาที่ต่างประเทศทำไมประเทศไทยไม่มีเหรอครับหรือว่ายังไง
อ๋อคือจริงๆแล้วคือการที่ไปศึกษาต่างประเทศผมคิดว่ามันมันได้มันได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือหนึ่งแหละหลักฐานหลักฐานที่เป็นเอกสารคัมภีร์โบราณต่างๆเนี่ยมันบางทีไม่ได้อยู่ในในเมืองในเมืองไทยของเรามันอาจจะอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นอย่างเช่นคัมภีร์ที่ตุนหวงเนี่ยครับคัมภีร์เก่าโบราณเป็นพันปีเลยถูก
อืม อ๋อ ครับ
อังกฤษคือไปไปอยู่ที่หอสมุดอังกฤษอย่างเงี้ยครับคือเราก็ต้องไปศึกษาอยู่ตรงนั้นแล้วก็อาจารย์ที่ท่านเป็น specialize ทางด้านคือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคัมภีร์โบราณเนี่ย ที่ต่างประเทศนี่รู้สึกว่าจะค่อนข้างกว้างขวางกว่าในในเมืองไทยของเราเองอะไร
อืม
อืม
แบบนี้ครับ ก็อันนี้เป็นเหตุที่ทำไมเราต้องไปเรียนต่างประเทศด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ ที่ได้จากการเรียนต่างประเทศหนึ่งภาษาคือภาษาอังกฤษคือเราไม่ใช่ไป
อืม
ครับ
เรียนอย่างเดียวคือเราไปคล้ายๆกับว่าไป ไป ให้ความรู้หรือว่าไปเผยแผ่ในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ของการของการเผยแผ่พุทธศาสนาในอีกรูปแบบหนึ่งจะสังเกตว่าในมหาลัยที่ผมไปเรียนนี่ University of Otago เนี่ยนะครับ วิชาพุทธศาสนาเนี่ยมีคนเรียนเป็นร้อยเลยนะครับ
โอ
มีนักศึกษาต่างประเทศ
้
โอ้
ไปเรียนเป็นร้อยเลยแล้วก็คลาสคลาสหนึ่งอาจารย์ด้วยด้วยความที่มหาลัยกับดีรีเนี่ยมหาลัยมหามหาลัยโอทาโกกับสถาบันดีรีนี่มี เอ็ม โอ ยู กัน
อืม
ส สถาบันดีรีก็จะไปให้ทุนการศึกษาในการที่จะแบบว่า support พวกวิชาพวกนี้ครับแล้วก็ก็จะได้แบบว่าได้เด็กที่เป็นเด็ก พื้นเมืองเลยนะครับเป็นเป็นเด็กชาวต่างชาติเนี่ยมาศึกษาแล้วก็มารู้ว่าพุทธมาเรียนรู้ว่าพุทธศาสนาเบื้องต้นคืออะไรการทำสมาธิเบื้องต้นนี้เป็นยังไงอันนี้มันเป็นมันเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของการเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างแดน
โอ
อันนี้คือสิ่งที่เราได้แล้ว
้
ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเรียนไปเรียนที่ต่างประเทศ ครับเอ่อกลับมากลับมา
อืม
อืม
ตรงที่หลังจากที่จบ Dip Grad เสร็จแล้วนะครับ Dip Grad หรือว่าปีหนึ่งเนี่ยผมก็เข้ามหาวิทยาลัย เข้าไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับก็ได้ได้ทุนการศึกษาจากสถาบันดีรีด้วยแล้วก็ได้ทุนการศึกษาจาก จากมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปไปศึกษาตรงนั้นแล้วก็ใช้เวลาประมาณสิบแปดเดือนนะครับก็จบปริญญาโท
โอ
ครับ
้
หลังจากจบปริญญาโทเสร็จปุ๊บก็ ด้วยด้วยด้วยความที่ว่าเรา ผมคิดว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นเป็นจังหวะแล้วก็โชคดีของเราด้วยคือเราได้อาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีมากแล้วก็ support เราทุกสิ่งทุกอย่างเกรดเราก็เลยออกมาดีดีมากๆเลยครับก็เลยมหาลัยก็เลยให้ทุนการศึกษา สามปีในการที่จะ ทำวิทยานิพนธ์ทำวิจัยนะครับจะเกี่ยวกับอะไรก็ได้มันอยู่ที่เราแต่ว่าให้คือให้เราอะครับ
อืม
ให้เราให้ให้ทุนให้วิจัยเนี่ย สามปีก็สนับสนุนค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆกับเรียนฟรีแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ โอ้ สาธุ ครับ ครับคุณแก๊ปแล้วหัวข้อของ thesis เนี่ยครับที่คุณแก๊ปทำเนี่ยคือหัวข้อเรื่องอะไรอะครับ
ครับก็คือจริงๆแล้วคือเราขาหนึ่งเราอยู่ที่เราคือเราเป็นนักวิจัยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยด้วยแล้วก็เราก็ เป็นนักศึกษาที่โอทาโก้ด้วยคือเราจะคือเราอยากจะทำอะไรสัก สักสิ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะวิจัยอะไรที่ ทางเราได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ทางมหาลัยได้ประโยชน์ด้วยเราก็เลยได้ผมก็เลยศึกษาเกี่ยวกับคัมภีร์เป็นคัมภีร์โบราณนะครับ เป็นคัมภีร์โบราณที่อยู่ในกลุ่มคัมภีร์ธรรมกาย
อืม
ครับคัมภีร์ชื่อว่าธรรมกายเลยนะครับเป็นคัมภีร์คัมภีร์ธรรมกายเลยที่อยู่ใน
อืม
ในวัฒนธรรม ของไทยของกัมพูชาและก็ของลาว อันนี้เป็นเป็นแล้วก็ศึกษาวิจัย เอาคัมภีร์ตัวนี้มาศึกษาว่ามันมี มันมีที่มายังไงมีความสำคัญยังไงคน คนที่อยู่ในสังคมนั้นๆที่ที่คัมภีร์ปรากฏอยู่เนี่ยเขาใช้ คัมภีร์นี้ทำอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งสิ่งที่ตัวเองศึกษาคือนอกจากเราจะได้รู้ราวรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมกายแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ยังได้รู้ประวัติศาสตร์
อืม
คืออันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมกายเขาก็จะได้รู้ประวัติศาสตร์ของของคัมภีร์ของเท็กซ์ของกลุ่มคนในกลุ่มของของกลุ่มคนในชาติพันธุ์นั้นๆก็คือชาติพันธุ์ไทยคือเชื้อชาติไทย ลาวเขมรอะไรเงี้ยครับเขาก็จะได้รู้ประวัติศาสตร์ตรงนั้นส่วน
อืม
คนที่ศึกษาคนที่สนใจเกี่ยวกับธรรมกายเองหนึ่งแหละที่น่าสนใจเพราะว่า ชื่อชื่อว่าธรรมกาย
ค่ะ
แล้วเนื้อหาข้างในของคัมภีร์ชื่อว่าธรรมกายเนี่ย บอกอะไรบ้างเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิ คือคัมภีร์ธรรมกายเนี่ย
อืม
ด้วยตัวด้วยตัวคัมภีร์ของของธรรมกายเองเนี่ยก็ต้องคือเราก็สันนิษฐานอยู่แล้วนะครับว่าเออมันเกี่ยวกับธรรมกายแน่นอน พอเราอ่านเข้าไปเนี่ยการที่จะไปอ่านคัมภีร์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องมีความรู้ทางด้านภาษาแล้วก็อักขระวิทยา
อืม
อักขระวิทยาเพราะหนึ่งไม่ใช่เป็นอักษรที่เขียนด้วยอักษรภาษาไทยปัจจุบันเป็นอักษรโบราณ
ค่ะ
ครับ
ได้แก่อักษรธรรมบ้างอักษรคือ งานวิจัยของแกมนะครับเป็นอักษรคัมภีร์เนี่ยจะอยู่ในคัมภีร์ที่เป็นอักษรธรรม ล้านนาอักษรธรรมอีสานอักษรขอม
อืม
อะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องมีความรู้ทางนั้นคือเพราะนั้นเราต้องมีความรู้ทางด้านนี้
อืม
มาก่อนแล้วก็หลังแล้วก็ภาษาไม่ใช่เป็นภาษาไทยแต่เป็นภาษาบาลีเราต้องมีความรู้ทางด้านนี้มาพอสมควรเพื่อที่จะอ่านแล้วเข้าใจ คัมภีร์คัมภีร์นั้นหรือว่า text ที่อยู่ในคัมภีร์นั้น ครับแล้วพอเราอ่านเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็ได้รู้ว่าคัมภีร์เนี่ยครับได้อธิบายว่า ธรรมกายเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง
อืม
อืม
คัมภีร์ได้บอกเลยว่า
ขนาดนั้นเหรอ
อ่าคัมภีร์ได้บอกเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า คัมภีร์ที่เก่าที่สุดที่อยู่ในกลุ่มคัมภีร์นี้อายุประมาณห้าร้อยปี
อืม
แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือคัมภีร์เนี้ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวิชาธรรมกายเลยคือเราไม่รู้จักคัมภีร์นี้มาก่อนหลวงปู่วัดปากน้ำอาจจะไม่รู้จักคัมภีร์นี้มาก่อน
อืม
แต่ว่าอธิบายเกี่ยวกับคัมภีร์นี้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องธรรมกาย
อืม
อืม
และอธิบายว่า ธรรมกายลักษณะของธรรมกายมีลักษณะเป็นยังไงเขาก็จะบอกว่าธรรมกายพุทธลักขณังพุทธลักษณะคือธรรมกาย ก็คือ
อืม
พระธรรมกายนี่ก็คือมีลักษณะนะครับเป็นลักษณะคือเป็นพุทธลักษณะนี่แหละเป็นพุทธเจ้านี่แหละเป็นพุทธรูปนี่แหละอะไรเงี้ยทำให้เราได้รู้เลย ว่าธรรมกายมีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็บ่งก็มีส่วน
อืม
ท้ายๆของคัมภีร์เนี่ยบ่งบอกว่าคนที่ปรารถนาที่จะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องระลึกถึงพระธรรมกายอยู่ตลอดเวลาต้องระลึกถึงเลยนะครับระลึกถึงอยู่ตลอดเนืองๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือ เราอะโชคดีที่เราเรียนรู้ว่าหลวงพ่อปากน้ำสอนการทำสมาธิเพื่อที่จะทำยังไงเพื่อที่จะให้เข้าถึงพระธรรมกายแต่คัมภีร์เนี่ยไม่ได้บอกว่าจะทำยังไง step แรกทำยังไงวางใจไว้ตรงไหนถึงจะเข้าถึงแต่แต่บ่งบอกผลของการปฏิบัติมาแล้วว่า
อืม อ๋อ
โอเคธรรมกายมีลักษณะนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้ครับทำให้เรารู้สึก ปลื้มใจแล้วก็ประทับใจภาคภูมิใจในการที่ที่นี่ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำทำเกี่ยวกับทางด้านนี้ เป็นประโยชน์ต่อคนที่ศึกคนที่สนใจเกี่ยวกับธรรมกายเองแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อนักวิชาการที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านอื่นด้วย
อ๋อ โอ้โฮ
อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โฮ พอฟังแล้วต้องแบบว่ารู้สึกแบบดีมาก ๆ เลยที่ได้มีโอกาสมาฟังเรื่องราวแบบนี้ที่แบบว่าเราอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้
สาธุสาธุ
ถ้าคุณแก๊ปไม่มาเล่าในรายการเนี่ย เราก็อาจจะไม่รู้เลยเนาะว่า
อืม
การที่มีคนศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ แล้วมันมีหลักฐานที่อ้างอิงว่าเหตุการณ์ต่าง ๆ เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เราแค่มาย้อนศึกษากลับไป แต่ทีนี้มันก็ต้องมีเรื่องราวของอานุภาพบุญที่มันจะเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณแก๊ปรู้สึกว่า นี่แหละเรามาในเส้นทางที่มันถูกต้องแล้ว ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ?
ครับก็คือ คือการทำวิจัยแต่ละชิ้นงานเนี่ยนะครับ มันคือ possibility อะครับมันคือ possibility ก็คือความน่าจะเป็น
อืม
คืองานวิจัยนั้นๆอาจจะสำเร็จก็ได้หรือว่าอาจจะไม่สำเร็จก็ได้อย่างเช่นการวิจัยของแก๊ปเนี่ยเป็นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคัมภีร์
ค่ะ
ที่จำเพาะเจาะจงก็คือคัมภีร์ธรรมกาย
อืม
แล้วคัมภีร์ในโลกในคัมภีร์คัมภีร์ที่อยู่ในเมืองไทยเองหรือว่าที่กัมพูชาที่ลาวเองเนี่ย มีไม่ต่ำกว่าแสนผูก
โอ
แล้วการที่เราจะไปหาคัมภีร์ที่เป็นคัมภีร์เนี้ยคือเราต้องทำคือเราต้อง
้
ผมคิดว่าต้องอาศัยผมอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าต้องอาศัยบุญผมคิดว่าบุญเป็นเรื่องเป็นเรื่องอจินไตยไม่ใช่เรื่องงมงายแต่เป็นเรื่องของเหตุและผล เพราะนั้นการที่ผมจะไปไปไปศึกษาวิจัยอะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นงานจริงๆเช่นการทำวิทยานิพนธ์ของผมเนี่ยผมต้องไปต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงกับการที่จะไปลงพื้นที่ว่าเราจะเจอคัมภีร์ที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับธรรมกายหรือเปล่า
อืม อืม
คือ ก็คือมันเป็นด้วยความที่ว่าเราทำวิจัยกับท่านนี้คือมันจะมีนักวิชาการบางคนเนี่ยเป็นนักวิชาการชาวต่างชาติด้วยนะครับอย่างเช่นนักวิชาการฝรั่งเศสเองอะไรเองเนี่ย
ค่ะ
เขาศึกษาคัมภีร์คัมภีร์ธรรมกายนี้มาก่อนผมแล้วนะครับ
อ๋อ
นี่คือจุดแรงบันดาลใจที่ผม ได้มาจากเขาเพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาให้อ่านคัมภีร์ที่เป็นคัมภีร์นี้เพราะเพราะเพราะเขารู้ว่าเราอ่ะศึกษาเกี่ยวกับธรรมกายเขาก็เลยให้เราอ่านคัมภีร์
อืม
อ่านบทความที่เป็น ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสแต่อาจารย์แปลให้แล้วนะครับอาจารย์ดีมากอาจารย์ที่ปรึกษาผม แล้วคืออาจารย์ที่ปรึกษาชื่ออาจารย์อลิซาเบธดรอลิซาเบธกัตรีนะครับท่านอยู่เป็นคนนิวซีแลนด์ และนั่งสมาธิดีด้วยองค์คนนี้
อืม
ครับแล้วก็ การที่เราจะไปหาคัมภีร์ได้เนี่ยเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร
อืม ใช่
เรา ก่อนที่ผมจะไปหาเนี่ยเราต้องวิแบบศึกษามาอย่างดีมากๆว่า คัมภีร์นี้อยู่ที่ไหน พอเรารู้ว่าคัมภีร์นี้มี ไม่ไม่แน่นะครับพอเราไปปุ๊บเราอาจจะหาคัมภีร์ไม่เจอก็ได้เพราะว่ามันอยู่มันมีในบทความก็จริงแต่ว่าในสถานที่จริงมันอาจจะไม่มีก็ได้มันจะหายหรือว่าอาจจะสูญเสียหรือว่าอาจจะโดนปลวกกินไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อ อืม
อืม
ก็คือ ผมก็จะทำอย่างนี้เวลารู้ว่าคัมภีร์เนี้ยอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วการที่เราจะไปเอาเนี่ย มันต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างนะครับการที่เราจะเข้าไปสืบค้นในแหล่งข้อมูลที่สำคัญสำคัญมันต้องมีหนังสือนำมันต้องมีแบบว่าอาจารย์ที่ปรึกษารับรองต้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับต้องผ่านหลายด่านผมก็จะอธิษฐานนั่งสมาธินาน
อืม
นานๆหน่อยนั่งเป็นชั่วโมง ก็จะอธิษฐานจิตว่า ถ้า ขอบารมีขอบารมีครูบาอาจารย์ขอบารมีหลวงพ่อปากน้ำคุณยายหลวงปู่เอ่อหลวงพ่อธรรมะเนี่ยครับ ให้แบบว่าถ้าเกิดมันเป็นบุญของของเราก็ให้เราไปเจอ
อืม
ก็จะสังเกตว่าทุกครั้งที่ทำอย่างเงี้ยครับ ผมจะไปเจอ เจอหนึ่งเจอคัมภีร์ที่ตัวเองจะหาสองเจอคัมภีร์ที่ตัวเองไม่ได้จะหาด้วยแต่เกี่ยวกับเรื่องธรรมกาย
อืม
อยู่ๆก็ไปเปิดเจออ้าวอันนี้มันเป็นคัมภีร์อ๋ออันนี้มันชื่อว่า อ้าวมันเป็นอย่างเช่นที่หอสมุดแห่งชาติเนี่ยอยู่ผมก็ไปเปิดเปิดดูอ้าว คัมภีร์นี้มันไม่ได้อยู่ใน list นี่แต่ชื่อว่าพระธรรมกาย
อืม
อันนี้ก็ทำให้เราแบบว่าเฮ้ย มันก็มีอย่างเงี้ยคนมีตั้งหลายคนที่แบบว่าทำวิจัยก่อนหน้านี้ก่อนนะก่อนเราอ่ะแต่เขาไม่ได้เจอชื่อเนี้ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องเรื่องค่อนข้างที่จะอธิบายได้ยากแล้วผมก็ผม
อืม
ครับ
ก็เชื่อมั่นว่ามันเป็นมันเป็นหลักมันเป็นเรื่องของบุญแล้วก็เป็นเหตุของผลและเหตุและผลอันนี้ครับเป็นเป็นสิ่งที่ตัวเองได้สัมผัสมากับตัวแล้วก็
อืม
จะเหมือนกับพอเราจะไปลงพื้นที่เราก็ทำอย่างแบบเดิมครับเหมือนกับเราก็จะได้รับการต้อนรับเชื้อเชิญแล้วก็มีคนช่วยเหลือเป็นอย่างดี
อืม
อืม
เหมือนกับคัมภีร์
ก็เป็นภาพบุญเนาะ
เอามาวางไว้เขามีคนเอามาวางไว้ให้เราแล้วอะครับเหมือนกับมีคนรอ
โอ้โฮ
ครับ
แค่เราแค่ทำหน้าที่แบบว่า
ไปหยิบมา
หยิบมา
<chuckles>
<laughs>
โอ้
คุณสุชาดาพูดดีมากเลย <chuckles>
คือแบบว่าแล้วก็ผมคิดว่า ทุกเวลาเรียนปริญญาเอกก็จะเจอว่าเอ้ยแบบกลัวจังเลยกลัวมันจะแบบเฟลจังเลยผมก็เลยผมก็คิดว่าในใจผมอะผมคิดว่ามันคือมันไม่ได้ไม่มีอะคือผมผมใจผมคือแบบ
ครับ
อืม
มันมีมันต้องมีมันต้องมันต้องได้แล้วก็ มันต้องไปให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็เลยทำ
อืม
ครับ
กำลังใจตัวเองว่า
ครับ
จบมันต้องได้อะไรเงี้ยครับนี่คือ
โอ้
ครับมา สุดยอดเลยจริงๆนะครับคุณวรเมธครับโอ้โหเรื่องราวสนุกมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เวลาเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับในฐานะที่คุณวรเมธมาที่รายการผู้ออกแบบชีวิตคำถามแรกเลยนะครับก็คือจะออกแบบชีวิตของตัวเองอย่างไรและถ้าเกิดมีคนสนใจอยากอ่านผลงานทางวิชาการของคุณวรเมธเนี่ยสามารถรับชมได้ทางช่องทางใดครับหรืออ่านได้ทางช่องทางใดเชิญครับ
ครับผมคิดว่าการที่เราเกิดมาเป็นเป็นมนุษย์ชาติเนี่ยนะครับผมคิดว่า เราสามารถที่จะออกแบบชีวิตของเราได้ไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นเป็น เรียนรูปแบบไหนเป็นคนจะรวยจะจนอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะออกแบบชีวิตของเราได้คือหนึ่งก็คือ ผมก็ขอเอายกโอวาทของครูบาอาจารย์มาแล้วกันนะครับก็คือคือท่านบอกว่า คือบุญมีเราก็สร้าง ปัญหามีเราก็แก้สมาธิเราก็ต้องนั่ง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมใช้มาตลอดในในเส้นทางของการสร้างบารมี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะออกแบบชีวิตของผมเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งผมก็จะแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติธรรม ไม่ขาดก็คือสิ่งที่ผมหวังไว้ในชาตินี้ก็คือเราจะได้คืออยากจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง พอเราทำเพื่อตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีกำลังใจไปคนที่อยู่รอบข้างของเราผมคิดว่าเขาสังเกตเรานะ เขาจะสังเกตเราว่าเออเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราดีขึ้นยังไงแล้วเขาจะมาถามว่าเออ
อืม
เพราะอะไรเราถึงเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะอะไรเราถึงมีความสุขในการดำเนินชีวิตเขาจะได้เรียนรู้อะไรจากเพราะเขาจะได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้จากเราเพราะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าหลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ของของของนักวิจัยแล้วก็ อยากจะเป็นครูบาอาจารย์อยากจะไปสอนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะไป ไปสอนทั้งความรู้ทางโลกแล้วก็ความรู้ทางธรรม ให้ให้ให้คนรุ่นใหม่ แล้วก็พอมีเวลาหรือว่ามีโอกาสอะไรเงี้ยครับผมก็จะได้
อืม
ได้คล้ายๆกับถ่ายทอดความรู้หรือว่าได้แชร์ความรู้ให้กับพระภิกษุสามเณรนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำอยู่แล้ว ครับ
สาธุสาธุ
ก็สำหรับสำหรับท่านใดที่ที่สนใจเกี่ยวกับ ทางด้านเอกสารโบราณเนี่ยคือผมยอมรับว่าผมขอขอบอกว่าคือผมเป็นแค่หนึ่งในในใน ในนักวิจัยนะครับยังมีพี่ๆอีกหลายท่านที่ทำงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ที่ทำอีกคนละ field ที่ ที่อีกเป็นด้วยด้วยความที่อักษรมันมีหลายอักษรเนี่ย
อืม
ก็จะมีหลายคนที่ทำเกี่ยวกับคัมภีร์บางบางองค์บางรูปหรือว่าบางท่านเนี่ยคัมภีร์ทำคำเกี่ยวคัมภีร์ที่เป็นอายุประมาณพันกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปไปไปดูได้ใน ใน Facebook ของ Diri อะครับสามารถที่จะพิมพ์ไปได้
ค่ะ
D I R I ก็สามารถที่จะไปติดตามผลงานตรงนั้นได้ครับ
อืม นะคะ โอ้โฮ วันนี้ก็ครบถ้วนเลยนะคะ ที่เราได้ฟังเรื่องราวดี ๆ นะคะ จากคุณวรเมธ มลาศาสตร์ ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญ มาเป็นผู้ออกแบบชีวิตให้เราในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับฟังเรื่องราวของวิทยากรรับเชิญแล้วนะครับวันนี้เราได้คิดเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญก็คือบุญนั่นนะครับก็คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะออกแบบชีวิตด้วยบุญกุศลที่เราทำนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวของรายการผู้ออกแบบชีวิตค่ะ คุณผู้ชมเองก็อย่าลืมนะคะ ที่จะออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเอง รวมไปถึงคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณ คุณนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ คุณรณกรเอี่ยมกำชัย และดิฉันสุชาดาระยะอิน พร้อมทีมงานนะคะ ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา